ครับสวัสดีนะครับอยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผม วันนี้เป็นวันที่ 18 กรกฎาคม 2566 นะครับ ก็เป็นเวลา 3:19 นาทีครับ อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับจาก อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระแก้วครับอยู่อำเภอตาพระยากำลังเดินทางกลับนะครับมุ่งหน้าสู่อำเภอวัฒนานครนะครับ ก็อยู่บนเส้นทางสายเปลี่ยวอันมืดมิดอีกตามเคยครับ ครั้งที่แล้วไปศรีสะเกษครับอำเภอเบญจลักษ์ ก็ถ่ายตรงสาย24ตอนนี้ก็อยู่กันที่ ตาพระยาสระแก้วครับ ยามค่ำคืน 3:00 กว่าๆนะครับผม ก็อัปเดตคลิปครับผมยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผม ก็ถ่ายอัปเดตไว้ครับผมว่า เราเดินทางไปไหนมาบ้างก็ออกมาจากระยองเมื่อวานตอน 4 โมงกว่าๆครับผมของวันที่ 17ก็ มาถึงที่นี่ก็ประมาณ 4 ทุ่มกว่าพักรถกินข้าวกินอะไรที่บ้านงานศพเสร็จแล้วก็ เดินทางกลับนะครับ มากับ น้องทิวครับจุดมาตาพุธครับผม อันนี้ก็มุ่งหน้าสู่อำเภอวัฒนานครนะครับ แก้ง่วงครับถ่ายแก้ง่วงถ่ายเสร็จก็ไปนอนหลับเหมือนเดิมครับ ก็เส้นทางนี้ก็ค่อนข้างจะมีรถสัญจรน้อยครับถ้าดึกแล้วนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถบรรทุกครับ เจอประปรายนะครับ บรรยากาศการเดินทางครับ ก็สั่นๆนะครับผมใช้มือจับนะครับ เป็นกล้องมือถือครับ โทรศัพท์ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามกันด้วยนะครับก็ ล่าสุดก็เห็นอยู่822คนนะครับผมก็ขอขอบพระคุณมากเลยนะครับที่มากดติดตามกันนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับก็จะพยายามถ่ายและอัปเดตคลิปให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ วันนี้ก็อยู่ในระหว่างการเดินทางกลับจาก อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม ส่งร่างผู้เสียชีวิตมานะครับ นี่ก็มุ่งหน้า สู่อำเภอวัฒนานครครับ ถึงตาพระยาแล้วครับก็ เลยแยกแสเลยวงเวียนแสอมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเลี้ยวขวาอีกทีนะครับเพื่อวิ่งเข้า สาย ที่จะตัดเข้าตัวเมืองสระแก้วนะครับ นี่ก็อยู่ที่ตาพระยาลอยต่อนะครับผมมุ่งหน้าสู่อำเภอวัฒนานคร นะครับ ค่อนข้างเปลี่ยวครับเส้นนี้ มาเปิดคลิปมาก็มีรถวิ่งสวนไปแค่2คันนี้ครับเป็นรถใหญ่ นี่เป็นคันที่3นะครับที่กำลังจะวิ่งมาเนี่ยนะครับ ตี 3กว่าๆครับอันนี้เป็นรถเล็กครับ นี่นะครับ สั้นหน่อย บรรยากาศข้างทางครับ มองไม่เห็นอะไรเลยครับมืดครับ ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามกันด้วยนะครับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับผมขอขอบพระคุณมากเลยนะครับที่เป็นกำลังใจให้กันนะครับเนี่ยผ่านมาอีกคันแล้วครับเป็นคันที่4ครับ ก็มีผ่านมาเป็นระยะระยะครับ คันที่4นี่ก็เป็นรถใหญ่ครับ วิ่งผ่านไป นะครับก็อัปเดตคลิปครับ คันหนึ่งเป็นคันที่5ก็มาเรื่อยๆครับ คันที่6ครับก็วิ่งมาติดๆนะครับ ทางนี้ก็ค่อนข้างมืดครับ มีการกำลังเริ่มขยายถนนแล้วล่ะครับเส้นนี้ถ้าเป็นกลางวันก็จะเห็นชัดหน่อยครับ ก็จะได้ถ่ายให้ดูครับว่ามันมีการขยายถนน ที่กำลังจะทำ4เลนนะครับ ก็อัปเดตคลิปครับผม ส่งผู้เสียชีวิตที่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับผม บ้านโชคนาสามนะครับผม ก็ มืดๆหน่อยครับผมก็คลิปนี้ค่อนข้างยาวพอสมควรครับก็อัปเดตคลิปผม อัปเดตคลิประหว่างเดินทางกลับนะครับก็เก็บไว้ดูด้วยครับ ว่า วันนี้เราไปไหนมาอะไรอย่างเงี้ยครับไว้เปิดดูนะครับผม ยังไงใครที่เข้ามาดูก็ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง แสบถ่ายทั่วนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเพื่อทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมอัปเดตคลิปการเดินทางกลับนะครับจาก จังหวัดสุรินทร์อำเภอปราสาทนะครับผม เดี๋ยวก็มุ่งหน้าเข้าวัฒนานครแล้วครับ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ